ผ่านมาทางนี้ กระถางนี้ก็จะเป็นต้นดิวจ้ะ บ้านเราเรียกอะไรนะ ผักชีลาวใช่ปะเออ ดูสภาพ น่าสงสารนางเนาะ นางจะชอบ สงสัยนางจะชอบหนาว ดูดิ นางมีน้ำค้างเกาะเต็มเลย แต่ว่าสวยนะ นางดูสุขภาพดีอ่ะ อันนี้ยังไม่เคยให้ปุ๋ยเลย <laughs> เก็บกินไปแล้วสองรอบ นี่ นี่ รอบแรก ตัดกิ่งนางไปสี่ห้าใบ กินไม่เยอะ เพราะว่ากินคนเดียว <laughs> นี่นี่นี่โอ้ย นางก็แตกกิ่งแตกก้านสักขานะ ดูสิ อวบอวบ ข้างๆนี่ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ ผักชีใบเลื่อย ปลูกไว้สามต้นกระถางนี้ ก็ออกดอกออกผล อ่า เท่าที่ควร แต่ว่านี่ใบที่ตัดเนี่ย ไม่ใช่มีแมลงมากินนะจ๊ะ <laughs> แมลงปูนี่เลยจ้ะ ชอบตัด ชอบตัดไปกิน ไปทำ อ่า ลาบ แต่ว่านางยังไม่โตพอไง ก็เลย อ้อย อยากกินทำไงเนาะ อืม นี่ นางก็เลย ใบนี้ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ข้างนู้นด้วย ที่ใบโดนฉีกๆขาดๆเนี่ย คือดิฉันเองจ้า ดิฉันเป็นคนตัดมากินเอง โอ้ย ถือว่าเฮลตี้ดีมาก อุ๊ย หักอะ อุ๊ย ฉันทำหักเหรอ sorry นะ นี่ ใบนางก็สวยสวย ดูน้ำค้างเกาะ ยังไงก็อยู่ให้รอดถึงหนาวนี้นะจ๊ะ ลูกจ๋า โอ้ย ดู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  เอ็นดูนาง ดู มีน้ำค้างเกาะทุกใบเลย ดูสิ เอ็นดูนาง อืม ฉันก็หนาวเหมือนกัน เช้า เช้า เช้านี้ประมาณเท่าไหร่นะ สิบองศามั้ง ความรู้สึกนะ แต่ว่ายังไม่ได้ดู ว่ากี่องศา แต่รู้ว่าเวลาพูดควันออกเลย ฟันออกปากจ้ะ ดูดูดู สวยนะ จริงๆอ่ะ ดูสิ นาง เอ้ย เป็นน้ำค้างจะหยดอ่ะ น้ำค้างแล้วเนาะ ไม่ใช่แม่คะนิ้งเนาะ หรือเปล่า เออ น้ำค้าง น้ำค้าง อืม แม่คะนิ้งก็คงไม่รอดแล้วเนาะ อ่า ผ่านไปแล้วจ้ะ แต่ว่าฉันก็มีเพิ่มเติมอีกกระถางใหญ่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ว่ากระถางนี้ไม่เป็นอะไรไม่รู้ นางไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะดิน ฉันอาจจะใช้ดินผิด ดูสิ ก็ฉัน เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะเนาะ ลองผิดลองถูก อ่าอ่านี่นี่เหมือนกันนะ ผักชีใบเลื่อยจ้ะ สภาพก็จะเยินแบบนี้ละจ้ะ เพราะว่าแม่มันกินเก่ง <laughs> แม่มันชอบมากผักชีใบเลื่อย ใส่กับลาบนะจ๊ะ ใส่กับต้มยำ โอ้ย ฟินเวอร์จ้ะ เนี่ย คือฉันก็ตัดไปกินนะ ฉันก็ตัดไปกิน ดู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 สิดูสิ ขาดขาดเกินเกินโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวมันก็โต อ่า มีผักชีธรรมดา โอ้สมบูรณ์ดีจัง ดูจ้ะ สมบูรณ์มากจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักชีผสมกับต้นผักชีลาว โอ้ย ฉันชอบอันนี้จังเลยอ่ะ ผักชีฉันอ่ะ มันมีน้ำค้างเกาะ ฉันชอบมาก อืม ดูกระปุ้งกระปิ้ง อ่ะ ก็โตบ้างไม่โตบ้าง แต่ใบก็เหลืองๆตามสภาพ แต่ว่าก็ยังไม่เคยให้ปุ๋ยปุ๋ยนางหรอก ฉันก็คงคิดว่า คงไม่ต้องให้อะเนาะ หรือว่ายังไง ให้ดีเปล่า อืม น่าจะไปเดี๋ยวไปซื้อของ ไปซื้อปุ๋ยมาใส่นางสักหน่อยก่อน นี่ฉันก็ชอบ ตอนเช้าๆก็มาดูแลนาง คุยกับนาง บางวัน บางวันตื่นสาย ก็ไม่ได้มาคุยกับนาง แต่จะมาช่วงบ่ายๆ แล้วเฉพาะช่วงที่มีแดดเท่านั้นนะจ๊ะ วันไหนครึ้มๆ ฉันก็ไม่ออกบ้านเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะ ปลูกก็ไม่ได้ไกลนะ <laughs> นี่ประตูบ้าน นี่ประตูบ้านหลังบ้าน อันนี้คือแปลงผักก็ประมาณสี่ก้าวอะจ้ะ เดินมาถึงจ้ะ ประมาณสี่ก้าว แต่ผักชีฉันมันก็ใบเหลืองๆนะ สงสัยมันขาดธาตุธาตุเหล็กหรือเปล่า ใบสีเหลืองๆเนี่ย ฉันก็ต้องไปเรียนรู้อีกเยอะกับการปลูกพืช ซึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอก ก็ลองผิดลองถูกว่า เออ ลักษณะอย่างนี้ เป็นยังไง พืชฉัน ดูสิ สวยเชียว <laughs> ใบสีเหลือง